อ่าเลยครับพบกับมูลนัดพิเศษนะครับวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับเราไม่หยุดนะครับเรามีมูลตามปกตินะฮะ แล้ว RDDA Day นะครับสี่สิบ กว่าคันเลยนะฮะนัดพิเศษของเขาขึ้นต้นก่อนเลยนะครับให้ดูกันคร่าวๆนะครับอ่าด้านหน้าผมตรงนี้นะครับนี่นะครับ กระบะมีเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งสี่ประตูแล้วก็แคปหรือเป็นตู้ทึบนะครับอ่าให้เลือกเลยนะครับตัวนี้ นะครับรถเก๋งแล้วก็มีนะครับก็เป็น Camry Vios Accord มีคันเดียวนะครับของ RDDA นะฮะตรงนี้ นี่ครับตู้ทึบครับอย่างนี้นะฮะตู้ทึบนะครับแล้วก็เป็น Vios อย่างนี้นะฮะ Vios นะครับ Vios มีอยู่หลายคันนะครับเอาเรื่องคันสวยเลยเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ Vios นะฮะ อ่า Vios นะครับ นี่ครับด้านซ้ายมือเป็นของ RDA ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับทั้งหมดเลยนะครับของ RDDA นะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับ อ่านะครับ อ่านะครับ RDA นะครับ นี่เบอร์หนึ่ง Camry ครับเบอร์หนึ่ง Camry เบอร์สองออทิสนะครับ อ่า เรียงกันเลยครับเก่งนะฮะตรงนี้ ด้านซ้ายมือนะครับอ่าตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แคคคอร์ดนี่ครับหนึ่งเดียวเลยครับ เกรด A ด้วยนะครับเบอร์แปด อ่านะครับ อ่าครับ Vios นะครับเบอร์สามนะฮะ แล้วก็เบอร์สี่ครับ Fortuner สีเขียวหนึ่งเดียวเลยนะครับสีเขียว เกรด A ด้วยนะครับคันนี้แล้ว Fortuner สีเขียวนะครับอ่าแล้วก็เป็น Altis เบอร์เก้า นะฮะ แล้วก็เป็น MU-X นะครับนี่ครับเบอร์ห้า MU-X มีอยู่สองคันนะครับ แล้วฮุนไดมีคันเดียว นะครับ ตรงนี้มันของรถไทโอลิกนะครับ ซีวิกออทิสนะครับอ่าของโอลิกนะตรงนี้ นะครับ ต่อด้วยโอลิกนะครับต่อจาก RDDA เป็นของไทโอลิกนะครับ อ่านะครับ ดี แท็ก ทีนี้ครับรถ ดี แท็ก เบอร์สี่สิบหกของ อาคาเนเดนะครับอ่าเขาเรียกสองอย่างนะเป็น RDDA หรือ อาร์ หรือเป็น C Cap Cap ก็ได้นะครับ อ่านะครับบริษัทเดียวกันนะฮะ ฮุนไดหนึ่งเดียวครับเบอร์สี่สิบเจ็ดครับ อ่าด้านด้านนี้นะครับ แล้วก็ตู้ทึบครับด้านด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ อ่าเบอร์สี่สิบสองนะครับ อ่านะครับเบอร์สี่สิบสองมีหลากหลายรุ่นเลยนะเอามาดูกันเลยได้เลยนะครับวันอาทิตย์ก็ดูได้นะครับเริ่มมูวันจันทร์นะ RDDA Day นะครับอ่า ต่อด้วยไทโอลิกแล้วก็ บี เอส แอล ครับ นิสสันนาวาร่าครับผม อ่านาวาร่ามีอยู่สองคันครับ แล้วก็เป็นยกสูงครับ เรโวแคปนะครับ แล้วก็เป็นสี่ประตูก็มีนะครับเบอร์หกสิบสองครับ อ่านะครับนอนิสสันนาวาร่าอีกคันหนึ่งครับเกียร์ออโต้ เบอร์หกสิบเจ็ดนะ เกรดเอรถสวยครับสี่ประตูยกสูงครับ สวยครับผมสวยจริงๆครับ นะครับ อ่าแล้วก็มาด้านหน้าผมครับตัวของ บี เอ็กซ์ แอล ครับสามคันครับ นี่นะฮะตรงนี้ อ่านะครับสามคันนะครับแล้วต่อด้วยรถตู้นะครับรถตู้ตั้งแต่คันที่ หกสิบแปด หกสิบแปดถึงคันที่แปดสิบเจ็ดเลยนะครับรถตู้ นะครับอ่านี่ครับนี่คือเวนทูรี่นะครับ ฮุนไดแล้วก็เวนทูรี่ต่อเนื่องกันเลยนะครับ แล้วเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์เรียงเรียงกันต่อต่อเลยครับเพราะว่าเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่นะ นะครับ อ่านี่ครับให้โดน ไวๆนิดนึงครับดีแดดร้อนนะครับอ่าตอนนี้ อุ้ย นะครับมาเจตตี้หนึ่งเดียวครับ เจตตี้เบอร์เจ็ดสิบสามครับผมคันนี้นะฮะ อ่านะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์หน้าเก่าเครื่องสามพัน คันที่เจ็ดสิบสี่นะครับ ประตูหน้าเก่าคันนี้น่าจะเป็นเกียร์ ธรรมดานะครับประตู นี่ครับเกียร์ธรรมดาครับ เบาะสามแถวเก้าที่นั่งครับสีสวยงี้เลยนะครับผม อ่ารถตู้รุ่นนี้มาอยู่มาสามคันนะ แล้วก็เป็นหน้าใหม่ครับ สองจุดแปด คันนี้เบอร์เจ็ดสิบห้า นี่ครับรถเจ็ดสิบห้ารถสวยเกรด เอ นะครับ อ่ารถสวยเกรด เอ ครับจาก โตต้านนท์หรือโตต้าศรีวัฒน์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่ครับ อ่า ต่อด้วยคันหนึ่งหน้าใหม่ครับ สองจุดแปด ครับ คันที่เจ็ดสิบหกนะครับ คันนี้ก็ต้องเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันครับ อ่าเกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะครับเกียร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็อีกคันนึงครับรถตู้หน้าเก่าครับจากศิวัฒน์ลิสซิ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ นี่ครับเกียร์ธรรมดาครับ แล้วก็หน้าใหม่ครับ คันที่เจ็ดสิบแปดนะ นี่เจ็ดสิบแปดรถสวยเลยนะครับผม คันนี้ เกียร์ออโต้นะครับอ่าคันนี้คันที่เจ็ดสิบแปดนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เบาะสามแถวเก้าที่นั่งนะครับนั่งสบายๆเลยนะครับประตูช่วงนี้ที่แล้วขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ นะครับให้ดูกันเท่านี้นะครับตรงนี้ดูกันยาวๆเลยครับตรงนี้ครับไปถึงสุดนู้นเลยครับผมคันที่แปดสิบเจ็ดนะครับ อ่านะครับตรงนี้แล้วก็โซนนี้นั้นนั้นเห็นด้านหน้าผม ผมนะครับเป็น Fortuner Mu X Mazda Ford Everest อ่านะครับเอาเลือกคันสวยๆเลยนะครับผมตรงนี้รถประมาณสองร้อยสามคันโดยประมาณนะ อ่าเราให้ชมกันยาวๆเลยนะครับตอนนี้ก็ปาไปแล้วหกนาทีนะครับอ่า นะครับหกนาที นะครับ Fortuner สีดำครับรถสวยเลยนะครับเกรด เอ จากปัจเจตนะฮะ เห็นเห็นด้านหลังตู้ทึบสีน้ำเงินซื้อได้ครับผม อ่าไม่ซื้อได้นะครับ ครับอ่าตรงนี้รถ เก้าสิบสามครับ นี่ครับเกรด เอ ด้วยนะฮะ สีดำอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเดินถ่ายที่ร่มนะครับแล้วก็ Honda City เครื่องพันเทอร์โบเบอร์เก้าสิบเอ็ดจากซูมิโตโม นะฮะ เบอร์เก้าสิบ Civic นี่ครับเบอร์เก้าสิบนะ รถใหม่เลยนะครับตอนนี้รถใหม่มาใหม่นะครับ นี่นะฮะ อ้าวใครสนใจคันไหนก็โทรมาสอบถามทีมงานได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า พันเก้าร้อยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า พัน พัน พันเก้าร้อยนะครับตัวนี้นะครับ อ่า ให้ชมกันคร่าวๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ ด้านซ้ายมือซื้อได้ทุกคันเลยนะครับนี่ครับ ขอถ่าย จับไปกันมานะครับ อ่านะครับด้านซ้ายมือซื้อได้ทุกคันนะครับ ด้านขวามือ อาร์ อาร์ เอ ดี นะครับยังยังยาวกันเลยนะครับผม อ่านะครับ ด้านขวามือครับเอาผ่าไทยบิดร้อยเบอร์ร้อยสี่ นะครับแล้วก็เบนซ์คันนี้คันที่ร้อยเก้า นะครับ อ้าวก็ให้ชมกันประมาณแปดเก้าทีนะครับอ้าว ก็ ไม่หยุดนะสิบสามตุลาคมที่บอก เมื่อเมื่อต้นคลิปนะครับ อ่าฉะนั้นเข้ามาเลยเข้ามาดูรถได้เลยนะครับผม นี่นะครับ พับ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  นี่นะฮะ ดูกันยาวๆเลยนะ ก็จะเป็นกระบะเก๋งตู้มีครบเลยทุกรุ่นนะครับจันนี้นะครับ นะครับ นี่ก็เป็น วีออส ครับที่ถ่ายให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปนะครับตู้ทึบตอนเดียว นะฮะ ห้าดาวคือเกรด A นะครับอของชิคเลมเนตนะครับแล้วก็จาก แล้วก็วันดูคาด้วย เขาแบ่งกันตรวจคนละบริษัทกันนะครับอันนี้ นะครับมั่นใจได้เลยนะฮะ สองบริษัทนี้นะครับ ตรวจเกรดรถทุกคันนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ให้ชมเพียงเท่านี้ ผม Boat Used Car ให้ชมเพียงเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ และติชมกันมาได้ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ